สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้านี่ วันนี้ได้กุ้งแม่น้ำเผาพี่น้องจ้ามีแต่โตใหญ่ๆด้วยค่ะ ประมาณบ่ถึงสิบโตจอยนี่หนึ่งกิโลด้วยค่ะ แต่ว่ามันโตใหญ่เนื้อแน่นมากเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ได้กุ้งแม่น้ำเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองด้วยค่ะบ่เอาน้ำจิ้มที่เขาตำให้เพราะว่าบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะตำเองใส่บักนาวใส่บักนาวหน่วยเนาะใส่เป็นหน่วยแซ่บค่ะ มาค่ะลงมือกินกันเลยค่ะสำหรับกุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่ๆหนึ่งกิโลค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็กินกับน้องปอคือเก่าค่ะ มาค่ะ ลงมือกินกันเลยจ้า มาค่ะกินกันเลยค่ะ ตัวใหญ่ดีดีเด้อพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ยตัวบักใหญ่ค่ะแม่น้องวุ้นประมาณสองตัวหรือตัวเดียวนี่แหละนี่ ดูเนื้อค่ะพี่น้องจ้าแน่นๆเลย แม่น้องวุ้นสิเอาหัวละก่อนโอ้ยเสียงกระต่ายเด้อค่ะพี่น้องจ้าเสียงน้องมีตังขวมถ้วยแนวกินพี่น้องเอ้ยจะแม่นดื้อแม่นมึน กัดขากล้องแม่น้องวุ้น นี่ค่ะมาค่ะ อู้ดูมันกุ้งพี่น้องจ๋าดูดูดูเห็นบ่ค่ะ โอ้ยตัวใหญ่มากเลย กินเต้าหัวก็อิ่มแล้วพี่น้องพูดนะดูมันมันพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งมันมันเห็นบ่ จุ่มลงไปเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองเห็นได้น้ำจิ้มในลายแบบนี้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บบ้าน้ำจิ้มแม่ แซ่บ กินยากแน่จังน้อยพี่น้องมันได้แกะได้นั่นเนาะ นี่ค่ะ หัวมันคือเก่าละค่ะ กินแต่หัวก็อิ่มแล้วพี่น้องหัวบักใหญ่ อืม แซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้าของพี่น้องเอ้ย อืม เจ้ากล่องในลูกคุณน่ะ หัวบักไงมันบักหลายพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่น้องวุ้นอร่อยมาก อืม บัดนี้สิกินโตมันให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมาแกะข้างๆเด้อค่ะเพราะว่า ถ้วยใส่เปลือกมันอยู่ข้างๆ โอ้ย มาค่ะได้แล้วพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่มาก จุ่มลงเข้าไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดห้องพี่น้องตัวให้มันได้น้ำจิ้มหลายๆแบบนี้ มาค่ะคำยังไงตาสดๆพี่น้อง เริ่มผักเริ่มข้ามหวานมากเนื้อกุ้ง แซ่บพี่น้อง อือหือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าโตโลนะพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ เกือบซ้ำฝ่ามือนะคะพี่น้องจ้านี่เห็นปะ แม่น้องวุ้นให้ดู เกือบเท่าฝ่ามือนะคะเก้าตัวโลพี่น้องคุณอ่ะ ใบก้อน นี่มองแสบมองนึงมันพี่น้องจ้าขออนุญาตกัดเด้อ แม่น้องวุ้นสิให้เบิ้งขามัน มองนี่นะมองแสบ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยขาดจ้อยพี่น้องจ้า อืม เอาขาไหม ขานั่นขาด <laughs> เป็นการกินที่ทรมานแต่อร่อย นี่ค่ะมันต้องได้แบบนี้ แม่น้องวุ้นก็อยากให้เบิ้งเนาะขามันเนี่ยแซ่บพี่น้องมันสิมีเนื้อแน่นมากเลยอยู่หม่องนี้มัน เป็นการอะไร นี่เห็นบ่พี่น้องโอ้ยตาย เห็นบ่เนาะพี่น้อง เจ็บมือมันกล้ามใหญ่มันแข็ง ขออนุญาตกัดด้วยค่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องจ๋าตรงขามันนี่เนื้อแน่นหวานมากเบิ่งเนื้อตรงขามันใหญ่ซ้ำนิ้วก้อยพุ่นนะพี่น้องเบิ่งเนี่ยเนื้อตรงขานั่นนี่ค่ะจุ่มลงไปพี่น้อง หวานมากมันน้ำหนองปอ น้ำจิ้มคืออร่อยมากพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเสียงรถคือเก่าละค่ะ กินย่ำได้แมนรถรถคือจังหูจักนี่ <coughs> มาค่ะ ตัวที่สองของแม่น้องวุ้นค่ะ เอาขาออกก่อน กินหัวก่อนบุ้ยมันไหมคะพี่น้องจ๊ะมาค่ะ ตัวที่สอง เอาหัวก่อนค่ะ ดูมันพี่น้อง ใหญ่มากนะคะ จุ่มลงไปบนน้ำจิ้มเรา ต้วยให้มันได้น้ำจิ้มเยอะๆแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๊ะ อ้าปากกว้างๆ หมกแตง น้ำจิ้มคืออร่อยมากพี่น้อง กินยากแต่ว่าแซ่บพี่น้องจ๊ะ นี่ค่ะ ตรงก้ามมันนะคะ ดูก้ามมัน ซ้ำนิ้วก้อยผลที่พี่น้องมันเป็นธรรมดา ก้ามมัน แตงจิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง แบบ สามตัวอิ่ม ตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ยสามตัวอิ่ม อืมขาดจ่อยเลยว่าจะบ่ได้อ่างพี่น้องไหม เล็บแม่น้องวุ้นไปซักเนื้อกุ้งขาดเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะซ้ำ ใหญ่กว่าหัวโป้มือเราอีกเวลาเราแกะออก หวาน รถแล่นไกลวิบวับวิบวับนี่ถ้าไม่มีรถวิ่งนะสวยพี่น้องกล้องแม่น้องวุ้น เครื่องตัวก็ขนาดเครื่องตัวนั้นนี่ค่ะยังใหญ่เลย แม่น้องวุ้นเฮ็ดขาดพี่น้องเล็บมันสัก ฟิน สองตัวอิ่มคือว่าตัวนี้พี่น้อง มาค่ะ ตัวที่สามดูตัวกุ้งพี่น้องจ๋า เท่าฝ่ามือ อันนี้สิเอาโตก้อนเลยค่ะมองหันโตมันขาดเนาะ พี่น้องมาเห็นชัด ต้องแกะอยู่ข้างๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ เปลือกแข็งมากเลยเพราะว่ามันโตใหญ่เนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่ลูก เบิ่งกล่องน้ำแน่กิน <laughs> ก้มตู้ซูตู้ซูเบิ่งแต่แน่กินพี่น้อง นี่ค่ะ ดูตัวกุ้งพี่น้อง มันไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะอยากให้พี่น้องเห็นดูตัวกุ้งแม่น้องวุ้นก่อนเก้าตัวโลนะคะพี่น้องจ๋า แล้วเราก็จุ่มลงไปในน้ำจิ้มแบบนี้ อ่าปากถาเลยพี่น้องอ่าปากกว้างๆถา นี่ แซ่บ เต็มปากเต็มคำเลยตัวเดียวพี่น้อง แซ่บน้ำจิ้มเจ้าของบ่แม่นย่องเจ้าของเด้พี่น้องมันแซ่บอีหลี หัวแบบนี้พี่น้อง ดูมันกุ้งพี่น้องจ๋า มันกุ้ง แซ่บ เห็นไหมพี่น้อง ฉันมีรถกล้องสิเป็นแบบนี้รถ นะพี่น้องจ๋า ก็สิอีกผู้ละโตเนาะแม่น้องวุ้นขอโตน้อยๆก็แล้วกัน แซ่บ บัว อุ้ยสวรรค์มันมันพี่น้อง ตัวใหญ่หลายกับบีบ่ขาด เอาหัวก่อนเลยค่ะโอ้ย มาค่ะ มันมันมันตัวใหญ่มันหัวแน่นเนาะ อืมค่ะ ดูมันค่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้เน้นๆไปเลย อืมค่ะ สะออนตัวกุ้งง่ายค่ะ สามตัวอิ่ม กินยากแต่ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ติดปากติดข้างไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋าจะแกะตัวใหญ่ๆแล้วมาชนกันให้พี่น้องดูนะคะก็จะลาเนาะค่ะนะตัวนั่นตัวตัวเศษพี่น้องสรุปได้กินผู้ละซี่ตัวตัวที่เก่านั่นก็ <laughs> ไม่ได้กินหลังกล่องกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะมาค่ะแกะได้ไปลูกของแม่ได้แล้วนะคะ พี่น้องเบิ้งโตกุ้ง ขนาดแกะเปลือกออกแล้วดินี่ค่ะตัวใหญ่มากนะคะได้ไปลูก มาค่ะจุ่มน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง เฮ้ยน้ำจิ้มแซ่บ นี่ค่ะจุ่มแล้วมาจุ่มลูกแล้วมาชนกัน แซ่บพี่น้องจ๋า มาค่ะ แซ่บ ตัวเกรงใจไปเห็นน้องปอปีไทยหลังกล่องกันแล้วกันน้องค่ะ แล้วคลิปสีเงาพอ เต็มปากเต็มคำเว้าบ่ได้พี่น้อง ตัวใหญ่ยำน่าเหมือน <laughs> กุ้งสดมาก เนื้อเนื้อกุ้งหวานมากเลยนะคะพี่น้องขออนุญาตกินน้ำก่อน มาค่ะ มันก็ก็ลูกมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้แม่น้องวุ้นได้กุ้งแม่น้ำเผามาสู่พี่น้องกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บตำเองค่ะพี่น้องจ๋าได้ประมาณเก้าโตโลเนาะค่ะเนาะกินคนละสี่โตอิ่มเลยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะท่านมักสันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นแล้วอย่าลืมค่ะพี่น้องจ๋ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งขาดบ่ได้พี่น้องกดสับตะไคร้นะคะให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้มันวุ้นก็ต้องปอกกสิขอโตลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อจังพบพ้อกันไม่ไรนาคลิปหน้าค่ะจังเบิ่งกันว่าแม่นวุ้นสิได้อีหยังอีกเนาะมาสุพี่สุน้องกินค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย